สวัสดีครับ มาพบกับเรานะครับ DIY by Jojo กันนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นช่วงรีวิวของนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเครื่องพิมพ์สติกเกอร์นะครับ เป็นเครื่องพิมพ์เขาเรียกว่า label นะครับ คือสงสัยกันไหมครับว่าเนี่ยเวลาเขาทำสายไฟนะครับ เขาเขียนป้ายนะครับ แปะบนสายไฟนะครับ หรือว่าปริ้นสติกเกอร์เนี่ยครับ แปะเป็นเป็นแถบอย่างเงี้ยเขาใช้อะไรในการพิมพ์นะครับ เอ๊ะเขาใช้เครื่องปริ้นธรรมดาหรือเปล่านะครับ อย่างปริ้น inkjet หรือปริ้นเลเซอร์หรือเปล่านะครับ หรือว่าเขามีวิธีการอย่างอื่นนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเครื่องนี้กันนะครับ เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องพิมพ์อ่าเราเรียกว่าเครื่องพิมพ์ฉลากดีกว่านะครับ หรือว่าเครื่องพิมพ์ label นะครับ เป็นรุ่น Epson นะครับอ่าท่านก็จะคุ้นนะครับ Epson นี่ก็คือยี่ห้อเครื่องพิมพ์นะครับ เครื่องพิมพ์ที่เราใช้กันตามบ้านเลยนะครับ ยี่ห้อ Epson นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Epson นะครับ รุ่น แอล ดับเบิลยู เค สี่ร้อย นะครับ คืออันเนี้ยเราซื้อมาหลายปีมากนะครับ ผมว่าเครื่องนี้น่าจะต้องมีราวๆสักเอ่อห้าหกปีนะครับ คือมันทนมากๆนะครับ แล้วก็เราใช้นะครับตัวฉลากนะครับ เป็นสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะครับ เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างกันนะครับ เครื่องนี้นะครับสามารถพิมพ์นะครับ โดยแบบไร้สายได้นะครับ อ่า น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เหตุผลว่าทำไมมันถึงพิมพ์ไร้สายได้นะครับ เพราะว่านี่นะครับ มันมีแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าถ่านนะครับ โดยที่เขาใช้นะครับ ขนาด สอง เอ นะครับจำนวน หก ก้อน โอ้ ใช้เยอะมากๆเลยนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า หก ก้อนนี้นะครับ มันใช้นานมากนะครับ บางทีใช้จนลืมนะครับ ว่ามันมีถ่านนะครับ นี่เราใช้ หก ก้อนนะครับ หรือนะครับ ท่านพิมพ์อยู่กับบ้านนะครับ โดยที่ เออเราก็ซื้อถ่าน หก ก้อนนี้มันก็เปลืองเนาะ ก็สามารถนะครับ เสียบสายนะครับ เป็นตัวนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ แปลงไฟขนาด หกจุดห้า โวลต์นะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์อาวร์นะครับ สามารถใช้แบบเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ แล้วตัวกระดาษของเขานะครับ เขาจะเป็นกระดาษแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นรูปแบบนี้เลย เขาจะใช้นะครับ เอ่อ กระดาษนะครับ ต้องตรงรุ่นนะครับ เวลาท่านซื้อเลือกซื้อกระดาษนะครับ ให้ท่านดูว่ามันสามารถใช้นะครับ กับ Epson นะครับ อ่า ชื่อว่าอะไรนะ Epson แอล ดับเบิลยู ขีดสี่ร้อย อ่า เค สี่ร้อย เนี่ย ได้หรือเปล่านะครับ <coughs> อันนี้นะครับ เราซื้อตัว กระดาษมานะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ เราซื้อมาอันนึงเนี่ยร้อยกว่าบาทนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันยาวกี่เมตรนะ มันเหมือนยาว นี่นะครับ อันนึงเนี่ยมันจะยาวอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรนะครับ อันนึงจะยาว สองจุดห้า เมตร ก็จะมาเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ อันนี้ของ ของเทียบนะครับ แล้วอันนึงเนี่ยอยู่ราวๆประมาณสัก ร้อยกว่าบาทนะครับ ผมว่า มันก็คุ้มนะ ถ้า เอ่อ เราใช้งานนะครับ เกี่ยวกับการ แปะสติกเกอร์นะครับ เอ่อ อาจจะแปะชั้นนะครับ ชั้นวางของนะครับ หรือว่าหุ้มสายไฟหุ้มอะไรต่างๆนะครับ แยกว่า เอ่อ สายนี้มันเป็นสายอะไรนะครับ และตัวเครื่องของเขานะครับ จะสามารถพิมพ์นะครับ ตัว สติกเกอร์แบบนี้ได้ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ เราก็พิมพ์มาเลยนะครับ เราสามารถกำหนดขนาดความยาว เอ่อ ของตัวอักษรได้นะครับ ความสูงของตัวอักษรขนาดนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์พิเศษด้วยนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ และจะบอกว่ามันทนมากๆ ตัวสติกเกอร์เขาเนี่ย คืออันเนี้ยผมแปะตั้งแต่ตอนซื้อเครื่องนะ ประมาณราวๆสักหกปีที่แล้วนะครับ ผมแปะปุ๊บเลยเนี่ย มันไม่ลอกไม่หลุดนะครับ แล้วก็ไม่ซีดไม่จางเลยนะครับ โอ้ มันดีมากๆเลยนะครับ และจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือนี่นะครับ สามารถพิมพ์ท่อหดนะครับ ได้ อันนี้เราไม่ใช่เอาสติกเกอร์มา มาพันไว้เฉยๆนะครับ อันนี้เป็น ท่อหดนะครับ คือพอเราพิมพ์เสร็จปุ๊บ เราเสียบเข้าไปนะครับ เราใช้ความร้อน เป่านะครับ มันก็จะสามารถ หดนะครับ ลงไปติดบนพื้นผิวของเขาเนี่ยได้เลย ไม่หลุดร่อนด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่นะครับ เป็นตัว สติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ธรรมดาก่อน ของเขาเนี่ยจะสามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเอา อ่า สีนะครับ ของสติกเกอร์เนี่ยเป็นสีไหนนะครับ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ พิมพ์บน ตัวอักษรสีดำ นี่เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ของเขาเนี่ยใส่ง่ายมากเลยนะครับ คือถ้าเราใส่ไม่ถูกด้านนะ มันก็จะไม่ไปเลยนะครับ อ่า พอเราใส่ถูกด้านนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ เราก็ใช้งานได้เลยนะครับ เวลาท่านใส่นะครับ ท่านดึงของเขามานิดนึงนะครับ อ่า ดึงเขามานิดนึง ของเขาดึงได้นะ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ให้ตรงร่องนะครับ โบ๊ะเข้าไปนะครับ พอใส่ตรงร่องเสร็จแล้ว เราปิดฝาของเขานะครับ เกี่ยวจากด้านล่างนะ เกี่ยวจากด้านล่างนะครับ แล้วก็ปิดฝาโป๊ะได้เลย ข้างหลังเขาจะมีช่องนะครับสำหรับไว้ดูด้วยว่าตัว กระดาษของเราเนี่ยมันหมดหรือยังนะครับ พอมันยาวอย่างนี้นะครับ เขาจะมีกรรไกรนะครับ สำหรับตัดตัวสติกเกอร์เนี่ยมาให้ในเครื่องนี้เลยนะครับ ก็คือกดนี่นะครับ ปุ่มสีเขียวๆนะครับ กดปั๊บ นี่เขาก็จะตัดกระดาษให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันนะครับ อันนี้เราเปิดเครื่องนะครับ พอเราเปิดเครื่องแล้วนะครับ เขาก็จะ มีตัว cursor นะครับ เป็นแถบดำๆกระพริบกระพริบนะครับ ไว้ให้เราพิมพ์นะครับ ได้เลย เราจะพิมพ์อะไรเป็นก็ได้นะครับ แต่คีย์บอร์ดของเขานะครับ มันจะ ใช้งานไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้มันจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ เหมือน บี บี สมัยก่อนนะครับ ที่เราจะต้อง ตัวอักษรเนี่ยมันจะสลับกันนะครับ ถ้าท่านใช้ บี บี สมัยก่อนนะครับ หรือว่าพวก Nokia อี ห้า อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ท่านจะถนัดเลยกับตัวอักษรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่เคยจับนะครับ ตัว อ่า BlackBerry นะครับ บี บี นะครับ ท่านอาจจะพิมพ์ยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าสามารถดูตามตัวอักษรได้นะ เพราะว่าเขามี ขึ้นตามตัวอักษรหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพิมพ์นะครับ ของเขาเนี่ยรองรับทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์พิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาลองภาษาไทยกันก่อนนะครับ เราจะพิมพ์ว่าสวัสดีนะครับ อ่า สวัสดี อ่า อันนี้ผมก็พิมพ์ผิดนะครับ เพราะมัน ยากนิดนึงนะครับ อ่า สระอี อ่า เรียบร้อยนะครับ สวัสดีนะครับ ของเขาเนี่ยครับ สามารถเลือกขนาดตัวอักษรได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็กนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ เราจะลองเอาขนาดกลางๆของเขาก่อนนะครับ อ่า พิมพ์ว่าสวัสดี เวลาใช้งานนะครับ พอเราพิมพ์เสร็จแล้ว เราจะสั่งปริ้นนะครับ ให้กดปุ่มสีเขียวนะครับ ที่เป็นรูปเครื่องปริ้นนะครับ กดเลย เขาก็จะบอกเลยว่าความยาวของตัวกระดาษเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าความยาวกระดาษอยู่ที่ สองจุดแปด เซนติเมตรนะครับ และนี่เขาก็จะ ออกมานะครับ ให้เราเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็สั่งตัดนะครับ แชปเข้าไปนะครับ ก็จะได้ นะครับ เป็นตัว อักษรนะครับ แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ของเขานะครับจะเป็นสติกเกอร์ในตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแปะ อุปกรณ์ตัวนี้กันนะครับ อันนี้เป็นมัลติมิเตอร์ เดี๋ยวเราจะมาลองแปะอันนี้กันนะครับ ของเขาเนี่ยผมว่ามันแกะสติกเกอร์เนี่ยค่อนข้างง่าย เพราะว่าเขาจะแบ่งครึ่งนะครับ ในของสติกเกอร์มาให้แล้ว นี่นะครับ เราก็แกะได้เลย นี่อันนี้ครับ <coughs> แล้วเราก็แปะไปบนพื้นผิวนะครับ ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานผมว่าใช้งานง่ายมากเลยนะครับ เราจะมาลองภาษาอังกฤษกันนะครับ เมื่อกี้เราสวัสดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์ว่า hello กันนะครับ ก็สามารถเลือกภาษานะครับ ในส่วนของข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ มันจะคล้ายๆแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์เลยนะครับ แต่ว่าตัวแป้นพิมพ์เนี่ยมันก็จะไม่ใช่ ฟหกดอีอาสวแล้วนะครับ ก็จะเป็น อีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย คือมันตรงกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันจะตรงกับคอมพิวเตอร์เลย ก็อาจจะใช้ง่ายเนี่ยนิดนึงนะครับ เรากดไปที่ภาษาอังกฤษนะครับ เขาจะมีสีดำๆนะครับ อยู่ตรงภาษาไทยกับ อี เอ็น จี นะครับ หรือว่า Eng นะครับ ก็จะสามารถเลือกได้เลยนะครับ แล้วเขาสามารถนะครับ พิมพ์ตัวพิมพ์เล็กก็ได้ ตัวพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะครับ โดยที่ดูสัญลักษณ์ด้านนี้นะครับ ถ้าจะกดตัวพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่นะครับ ให้กดตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ของเขาก็จะสลับไปสลับมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองพิมพ์ว่า hello นะครับ ขนาดแบบขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะครับ เป็นตัวใหญ่ด้วย เราจะมาดูว่ามันจะใหญ่กันขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ hello นะครับ เวลาเรากดเลือกขนาดนะครับ เรากดตัวนี้ได้เลยนะครับ เขาจะสามารถพิมพ์ได้หลายบรรทัดด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะลองบรรทัดเดียวก่อนนะครับ พอเราได้หนึ่งบรรทัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูก็ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวอักษรสองบรรทัด สามบรรทัด สี่บรรทัดนะครับ เป็นอัตโนมัติด้วยนะครับ เราลองที่หนึ่งบรรทัดกันก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม enter นะครับ นี่นะครับ เขาก็จะมีตัวอักษรนะครับ ให้เราปรับนะครับ เราก็เลื่อนได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาเล็กกลางใหญ่นะครับ เขาก็จะบอกเลยว่าจะเป็นหนึ่งทับสี่ สองทับสี่ สามทับสี่ สี่ทับสี่นะครับ อ่า เราจะลองหนึ่งทับสี่กันเลยนะครับ เราก็กดมาตัว cursor นะครับ ของขนาดตัวอักษรเขาก็จะมาอยู่ที่ตัวใหญ่แล้วนะครับ อ่า เรากดพิมพ์กันได้เลยนะครับ กดพิมพ์ปุ๊บ เขาก็จะบอกเลยว่าอัตโนมัติ สี่ เซนติเมตรเลยนะครับ เพราะว่าเรากำหนดตัวใหญ่นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดตัดเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ใช้ปุ่มนี้กดปั๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราได้แล้วคำว่า hello นะครับ แล้วเรามาดูนะครับ เราจะพิมพ์แค่ตัวอักษรเนี่ยมันก็กระไรอยู่เนาะ เพราะว่าบางทีเราใช้งาน อย่างอื่นนะครับ อาจจะพิมพ์เป็นสัญลักษณ์หรือเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะสามารถพิมพ์สัญลักษณ์ได้ด้วยนะครับ โดยที่นะครับเรากดปุ่มนี้เลย เขาก็จะมีสัญลักษณ์ความปลอดภัยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ ความสะดวก ข้อห้าม ครัวเรือน อาหาร กีฬา กิจกรรม โอกาสพิเศษ ขนส่ง ไฟฟ้า สัตว์ ราศี สัญ อ่า รูป สัญญรูปอารมณ์ เขาว่างั้นนะครับ สัญลักษณ์ไทย มาตรวัด เมตริก คำย่อ วรรคตอน วงเล็บ คณิตศาสตร์ ค่าเงิน ตัวเลขสองหลัก จำนวน ตัวอักษรกรีก อุปกรณ์สำนักงาน ความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอุปกรณ์สำนักงานกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด enter นะครับ เราอยากจะพิมพ์อะไรนะครับ โอ้ มีหลายอย่างเลยนะครับ มีรูปแฟ้มจดหมายเครื่องบิน คลิปหนีบกระดาษ โทรศัพท์ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลอง ปริ้นโทรศัพท์กันนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด enter นะครับ เดี๋ยวเรามาลองมาพิมพ์ตัวนี้กัน ปึ๊บ นี่นะครับ มาแล้ว อันนี้เราก็จะได้ รูปโทรศัพท์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวของเขานะครับ ไม่ใช่ว่าแค่พิมพ์ในแนวนี้ นะครับ ได้อย่างเดียวนะครับ เขาสามารถพิมพ์เป็นแบบ แถบได้นะครับ เป็นแบบ ธงได้ เป็นแบบขอบได้ หรือเป็นแบบปลอกหุ้มได้ เป็นริบบิ้นนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ดูนะครับ นี่พอเรา เดี๋ยวออกไปก่อนนะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ปุ๊บ เขาก็จะมีนะครับ แถบกลาง แถบเล็ก แถบใหญ่ ธงแนวนอน แนวตั้ง ขอบ หุ้ม ริบบิ้น ออก แถบกลาง อ่า เดี๋ยวเราเรามาลองปริ้นธงแนวนอนกันนะครับ เราได้ธงแนวนอน เขาบอกว่าตัวอักษร จะถูกลบ เราก็กดตกลงนะครับ ความยาวฉลากเนี่ยมันจะยาวกว่าเดิมนะครับ ตกลงนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเรา อ่า มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นนะครับ เขาจะพิมพ์สองฝั่งนะ เพราะว่าเรากำหนดเป็นธงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองปรับขนาดนิดนึงนะครับ หนึ่งบรรทัดนะครับ ขนาดกลางๆนะครับ อ่า ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะพิมพ์คำว่า คอม พิวเตอร์นะครับ อ่า คอมพิวเตอร์ กดปั๊บ เขาบอกว่าตัวอักษรเนี่ยยาวเกินเนี่ย จะให้ดำเนินการต่อไหมนะครับ เรากดต่อเลย นี่เขาจะบอกว่า แปด เซนติเมตรเลยนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างจะยาวมากๆเลยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ เขาจะมีตัวขีดกลางอันนี้นะครับ มาให้ด้วยนะครับสำหรับที่เราจะวัดว่าตรงไหนมันอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเอาคอมพิวเตอร์นี้นะครับ แปะลงไปบนปากกานะครับ เป็นธงเขาก็จะแปะลักษณะนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันเลยครับ นี่เรียบร้อยแล้ว เวลาเราจะแปะนะครับ เราก็กะตรงกลางนะครับ แต่ผมแปะที่ไรนะครับ ไม่เคยจะตรงกับ ที่เขากำหนดมาเลยสักทีนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะส่วนมากจะแปะจากตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันตรงกันนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ค่อยๆไล่นะครับ ค่อยๆไล่มา เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นธงแบบนี้นะครับ มันก็จะ มีคำว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ของเขาจะมี อะไรที่จะให้เราปรับเนี่ยอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ไปเป็นอันกลางก่อนนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ตั้งค่าความยาวฉลากได้ ระยะขอบรูปแบบ ระยะห่างตัวอักษร ความกว้างตัวอักษรนะครับ แนวตั้งพิมพ์กลับด้าน ความยาวฉลาก ระยะขอบ อ่า อันนี้เราสามารถ กำหนดได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอักษรแบบตัวเอียง ตัวหนา ตัวโปร่ง เป็นเงานะครับ สามารถปรับได้เลย นะครับ ตัวนี้จะให้มีกรอบไหมนะครับ กรอบเป็นอะไรนะครับ เราก็ จะสามารถพิมพ์กรอบลงไปได้ด้วยนะครับ เขามีตั้ง แปดสิบเก้า กรอบ ไอ้ แปดสิบเก้า กรอบเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกกดได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นตัว รูปแบบของฉลากนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์พิเศษนะครับ เราพิมพ์ที่เป็นสติกเกอร์กันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองพิมพ์ตัว ปลอกหุ้มกันนะครับ เราปิดก่อนนะครับ เรากดตัวนี้ค้างไว้นะครับ เขาก็จะ ปิดการทำงานนะครับ แล้วก็ถอดนะครับ ผมว่ามันถอดง่ายมากเลยนะครับ ของเขาเนี่ย มันใช้งานง่ายนะครับ นี่นะครับ แนะนำให้ มันโผล่มาหน่อยนึงนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ประกอบกันเลย ปึ๊บ พอประกอบอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตัดนะครับ ส่วนที่มันโผล่มานะครับ ทิ้ง เราก็เปิดเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองพิมพ์นะครับ ปลอกหุ้มสายไฟกัน ตัวปลอกหุ้มสายไฟนะครับ เขาจะมีหลายขนาดนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เขาจะขึ้นเลยครับคำว่านะครับ heat อ่า heat sink tube นะครับ ขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ black and white ก็คือเขาบอกว่าอันนี้เป็น เป็นแบบ อ่า ท่อความร้อนนะครับ ขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ แล้วนี้ก็จะเป็นตัว เอ่อ บอกว่าอันนี้มันคือสีอะไรนะครับ เวลาท่านจะ เอ่อ เอามาใช้กับท่อนะครับ ท่านจะต้องดูด้วยว่าท่อของท่านเนี่ย มันเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ซื้อให้ตรงกับงานที่ท่านจะต้องใช้นะครับ เราอาจจะพิมพ์คำว่า เอ่อ Epson แล้วกันนะ อ่ะ ง่ายๆนะครับ E P S O N อ่ะ Epson ตัวอักษรขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขนาดใหญ่สุดไปเลยนะครับ อ่า พิมพ์ได้เลยนะครับ ปุ๊บ เขาจะบอกมาแล้วว่าความยาว สี่จุดสอง เซนติเมตร โผล่ โผล่มาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราได้คำว่า Epson มาเรียบร้อยแล้ว แต่ของเขานะครับ ดูนะครับ เขาจะไม่มีกาวด้านหลังนะครับ ให้เราแกะนะครับ ของเขาจะมาเป็นปลอกหุ้มเลย แต่ผมว่าข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งเนี่ย คือมันแกะยากมากเลย มันจะทำให้ตัวห่อหุ้มตัวเนี้ย มันเปิดยากนิดนึงนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องมือนะครับ ที่หาได้ไกลตัวนะครับ เป็นอะไรปลายแหลมๆเนี่ย ทำการแหย่นะครับ ให้ตัวรูเนี่ยมันเปิดนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็บีบนิดนึงนะครับ เราก็จะได้ตัวท่อหดนะครับ มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองใส่นะครับ ตัวสายไฟกันอ่า อันนี้เป็น Epson นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่สายไฟกันเลย ปึ๊บ เข้าไหม เข้านะครับ พอดี อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านเห็นแต่ท่านสังเกตไหมครับว่าอันเนี้ยคือมันจะเป็นสายที่ขนาดพอดีนะครับ พอดีกับตัวสายนี้เลยนะครับ เอ เรามีอะไรที่มันไม่พอดีไหม อันนี้ก็น่าจะเล็กไปเนาะ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาลองให้ความร้อนกับเขากันนะครับ วิธีให้ความร้อนนะครับ ก็ถ้าท่านอยู่ หน้างานนะครับ ท่านไอ้ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรเนี่ย ท่านก็สามารถใช้ตัวไฟแช็กนะครับ ลนเพื่อให้ความร้อนกับเขาได้นะครับ แต่ถ้าท่านอยู่นะครับ แล้วผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือปืนเป่าลมร้อนแบบนี้นะครับ คือปืนแบบนี้มันจะทำให้ท่อหดเนี่ยไม่มีเขม่านะครับ แล้วก็สม่ำเสมอนะครับ เวลามันหดเนี่ยมันจะหดสวยมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เปิดปุ๊บนะครับ ดูว่าของเขาร้อนหรือยัง อ้าว เขาเริ่มร้อนแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็ค่อยๆเป่าไป วนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ สายไฟของเราก็มีคำว่า Epson นะครับ ใส่เข้าไปในสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สนนราคาตัวนี้นะครับ ผมก็จำไม่ได้นะว่าผมซื้อมาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูในช่องทางออนไลน์นะครับ ใน Lazada เลย ผมจะลองพิมพ์นะครับว่า Epson นะครับ ผมก็จำรุ่นไม่ได้อยู่ L W ขีด K สี่ร้อย ณ ตอนนี้นะครับ เอ่อ เครื่องพิมพ์ฉลากนะครับ Epson L W นะครับ ขีด K สี่ร้อย T H พร้อม อะแดปเตอร์ไฟบ้านนะครับ แล้วก็พร้อมเทปอักษรดำพื้นขาว สิบสอง มิลยาว สี่ เมตรน่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมราคาส่งนะ อ่า ผมก็เจออีกร้านหนึ่งราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วผมก็จะเจอตัวนี่นะครับ ไม่รู้ว่าท่านเห็นหรือเปล่า <coughs> นี่นะครับ Epson ตัวนี้เลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หน้าแรก อันนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท นี่นะครับ แล้วท่านดูเทปของเขานะครับ เทปของเขาเนี่ยยาว แปด เมตร แบบแพ็คสองนะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด บาทเอง เออ ผมว่าราคามันก็ไม่ได้แพงนะครับของเขา อ่า อ๋อ มาแล้ว โอเค อ่า อันนี้เขาบอกว่าสินค้าหมดนะครับ เอ๊ะ มันหมดได้ไง ทำไม Lazada ปล่อยให้ขึ้นมาเนาะ มันก็มีหลาย หลายยี่ห้อหลายแบบนะครับ แต่ว่าผมก็ซื้อนะครับ ตามที่มีกำลังเงินนะครับ แล้วก็สะดวกนะครับ ผมก็คิดว่า อ่า ถ้าเป็นแบรนด์พวกเนี้ย คือมันใช้งานได้นะครับ ได้ดี เพราะว่า Epson นะครับ เราก็ใช้กันมายาวนานแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ผมลองเทสให้แล้วว่ามันทนมากๆนะครับ แล้วก็ทนร้อนด้วย เพราะว่าผมนะใช้งานที่ อ่า อยู่หน้างานนะครับ แดดร้อนเปรี้ยงๆ อุณหภูมิ สี่สิบ องศากว่าๆเนี่ย ก็ยังไม่มีแฮงก์นะครับ เพราะว่ามันก็ใช้งานดีนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็ DIY by Jojo นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ให้เราด้วยเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ แล้วก็ประดิษฐ์สิ่งของที่เรามีกันนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ